นี้พูดเห็นว่าบุคคลที่เป็นตัวอย่างกับชีวิตของเราที่ควรจะทำตาม เพราะฉะนั้นถ้าเราดำเนินนะโยมเข้าใจ จะเห็นว่าเป็นบุญวาสนาของพวกเราทั้งหลาย ท่านสอนไม่อยากให้ประชาชนมีความทุกข์โยมนี่หลักสูตรเนี่ยถึงได้ออกมาเนี่ย การปฏิบัติตนให้พ้นทุกข์ เนี่ยทำนาวาวังเนี่ยโยมที่เดี๋ยวนี้กำลัง เร่งทำโครงการไม่ใช่เราทำกันอยู่แล้ว แต่ในหลวง พระมหากษัตริย์ไทย อยากให้คนไทยพ้นจากความทุกข์โดยไม่ต้องอาศัยอามิสอะไร ทุกวันนี้ประท้วง ร้องแรกแหกกระเชิญอยากได้ของแข็งๆมาแทนกันเข้าใจยังเรียกร้องสิทธิทั้งหมดแต่ไม่รู้เลยว่าตัวเองใจเราเนี่ยมันทุกข์เรื่องอะไร ทุกข์อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้อย่างพวกเราโตกันมาพอๆกันมานะโยมเคยเห็นไหมเล่า เราก็เรียกร้องสิทธิแต่พวกเราไม่เคย ช่วยตัวเองได้เลย พระองค์จึงได้บัญญัติ จึงได้เขียนมาเป็นหลักเป็นการที่หลวงพ่อติดไว้เป็นตู้ไฟไปอ่านดูได้นะหรือโยมจะกดไปก็ได้ในโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัย ลงเข้าไปใน Google เลยทำนาวาวังโยมอ่านเลยในหลวงพระราชทานไว้เป็นอนุญาตให้เผยแผ่ ที่รวมมาโดยย่อ อาตมานั่งอ่านมาดูทั้งหมดแล้วเปิดดูก็มารวมให้สั้นๆประชาชน ในตรงนี้ในภาพนี้จะมีป้ายท้าย ขณะหายใจเข้าให้ภาวนาว่า พุทโธเมนาโถจนสุดลมหายใจ หายใจออกธัมโมเมนาโถ ออกให้สุด เข้าสังโฆเมนาโถทำไปเลยนะเดี๋ยวจะได้ให้พรทำกรรมฐานไปด้วยนะที่พูดเนี่ยให้ทำตามนี้นะ ทำพระทำเณรทำดู เรื่องนี้มันต้องดูได้จะได้รู้ไม่ใช่เป็นภาษาหนังสือ สอนกันเปล่าๆเราก็ฟังจนทั่วแผ่นดินนั่นแหละหูเราฟังจนหนวกไปข้างบางคนนะพระเทศจนหูดับตับไหมเทศกันนะโยม เหรอ หายใจเข้าว่าหนึ่งบท หายใจออกธัมโมหายใจเข้าสังโฆเมนาโถหายใจออกพุทโธเมนาโถ สลับอยู่อย่างนี้ ขมวดแล้วพระองค์ก็บอกว่า ทำให้ชินทำบ่อยๆให้เป็นอารมณ์ที่ชิน มันจะสามารถสกัดกั้นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เลวร้ายมาสู่จิตใจของพวกเราได้ นั่นคือหลักปฏิบัติที่พระองค์ท่านได้บอกไว้ แล้วก็เป็นที่เผยแผ่กันทุกวันนี้พระองค์ คงมองพิจารณาแล้ว ความทุกข์ของประชาชนองค์ท่านจะหมดไปได้ ทุกคนต้องอาศัยธรรมนี้เป็นเครื่องข้อปฏิบัติ เพราะถ้าจิตใจเราไม่สงบ จิตใจอารมณ์เราเล่าร้อนแล้วจะไปอยู่ในที่ดีๆที่ไหน มันก็ไม่ดี เหมือนที่เราบอกว่าประเทศเราไม่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงฝากไว้เป็นสมบัติที่พระเจ้าแผ่นดินทรงประพฤติทรงปฏิบัติด้วย ไม่ได้ใช้ ด้วย ความเป็นพระเจ้าแผ่นดินเท่านั้น มาบอกให้ประชาชน พระองค์อยากให้เรามีความสุขอย่างน้อย ความสุขที่เกิดขึ้นในคือจิตใจก่อน เมื่อจิตใจอารมณ์ของเราดีแล้ว ทุกอย่างมันดีหมด